แฟนบอลแมนยูต้องลุ้นระทึกอนาคตเอริค เทนฮากจะเป็นอย่างไร สกายสปอร์ตมองมีแววได้ทำงานต่อ ขณะที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์ยันตัวเองบาดเจ็บต้องพักเป็นรายที่ 8 สกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของอังกฤษคาดว่า เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังได้ทำหน้าที่คุมทัพปีศาจแดงต่อไป หลังไม่ได้มีการทาบทามโทมัส ทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันให้มารับงานแทน ในเวลานี้แมนยูกำลังประชุมบอร์ดสโมสรโดยถกเถียงกันถึงประเด็นอนาคตของเทนฮากหลังคุมทีมทำผลงานออกสตาร์ทซีซั่น 2024-2025 ได้ย่ำแย่ โดยชนะแค่ 3 จาก 10 นัดในทุกรายการและอยู่อันดับ 14 พรีเมียร์ลีก ซึ่งคาดว่าจะรู้ผลประชุมช่วงดึกของวันอังคารตามเวลาประเทศไทย ขณะเดียวกันแมนยูต้องเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บก่อนเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติเพิ่มเป็น 8 คน หลังแฮร์รี่ แม็กไกวร์ปราการหลังชาวเมืองผู้ดีเป็นรายล่าสุดจากการออกมายืนยันของเจ้าตัวเอง แม็กไกวร์โพสต์ข้อความลงสื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันอังคารที่ 8 ตุลาคมว่า ตัวเองจะหมดสิทธิ์ลงสนามสักระยะ หลังบาดเจ็บน่องจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดออกไปเสมอแอสตันวิลล่า 0-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ